สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่าย เอฟ ซี ของแม่พรสุขุสุคนเนาะจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนอินทผลัมแม่พรจ้า จ้ามาจ้าสำหรับคลิปนี้แม่พรสิมาใส่ ปุ๋ยเนาะจ้ะกับต้นฝรั่งแม่พรเนาะจ้ะ ฝรั่งแม่พรก็ปลูกมาได้เก้าเดือนแล้ว แม่พรก็เอาไว้ลูกแล้วจ้ะ แต่มื้อนี้แม่พรก็สิมาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเพิ่ม การเจริญเติบโตเนาะจ้ะ ปุ๋ยของแม่พรสิเป็นปุ๋ย ปุ๋ยหมักจ้ะแม่พรปุ๋ยหมักจาก ขี้ไก่แกบจ้ะแม่พรหมักไว้ ก็สิมาใส่ในต้นฝรั่งเนาะจ้ะ ฝรั่งแม่พรก็บ่มีหลายต้นเพราะว่าแม่พรปลูกเป็นเกษตรผสมผสานเนาะจ้ะหลายๆอย่าง ปลูกหลายอย่างจ้ะ แม่พรมีใน สวนนี่เนาะแม่พรมีอยู่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดต้นจ้ะสวนนี้ เนาะจ้ะ จ้ะ แม่พรสิปลูกตาม ข้างๆที่จ้ะ เป็นฝรั่งพันธุ์กิมจูเนาะจ้ะ เพื่อนๆนี่จ้ะแม่พรสิใส่ต้นละครึ่งกระสอบ มีดอกเลยจ้ะเพื่อน นี่สิมาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้ไก่แกะเพื่อสิเพิ่ม สารอาหารเนาะเร่งการเจริญเติบโตของต้นฝรั่งจ้ะ แม่พรก็ลองห่อแล้วจ้ะ ต้นละลูกสองลูกนะจ๊ะ จ้ะ เพื่อนๆมาเบิ่งแม่พรก็เปิดปลูกเสริมเรื่อยๆจ้ะ พรซื้อกิ่งตอนมาอีก เสริมจ้ะ ตรงนี้แม่พรก็สิปลูกใส่อีกระยะก็ระยะห่างก็ได้อยู่จ้ะ ระยะห่างช่วงข้างต้นมะฮุ่งเลยเนาะแม่พรก็สิปลูกไว้อีกต้นหนึ่ง นี่เป็นปุ๋ยเนาะจ้ะปุ๋ยคอก นี่สิเป็นกากมันสำปะหลัง อีกต้นหนึ่งจ้ะ จ้ะพรจะปลูกตามข้างๆที่จ้ะ เป็นเกษตรผสมผสานเนาะจะมีหลายๆอย่าง ในสวนแม่พร นี่แม่พรที่ปลูกใส่สลับกับต้นผักหวานจ้ะ สลับกับต้นผักหวาน แกบขี้ไก่แกบปุ๋ยขี้ไก่แกบจ้ะ เพิ่มธาตุอาหารในดินเนาะจ้ะเนาะ ให้กับต้นฝรั่ง วางไว้วางไว้ตามต้น ฝรั่งเป็นจุดเป็นจุดนะจ๊ะ เป็นต้นวางไว้บริเวณต้นแล้วแม่พรก็สิได้มา ใส่เนาะ แม่พรสิปลูกสลับกับต้นผักหวาน พรกระดาหญ้าเนาะดาหญ้าเพื่อสิเตรียมใส่ปุ๋ยได้เสร็จแล้วจ้ะ ได้ใส่ปุ๋ย ห่อไว้ซิมเนาะจ้ะ บ่ได้ห่อหลายห่อต้นละลูกสองลูก จ้ะอันนี้อีกต้นหนึ่งจ้ะ ฝรั่งกิมจู จ้ะ ปุ๋ยหมัก มีใบไม้ ขี้ไก่แกบ ปุ๋ยขี้ไก่แกบกับไอ้แกบ แล้วก็ขี้ไก่สดๆจ้ะพรใส่ พรสิพามาเบิ่งกิ่งตอนที่แม่พรซื้อมาเพิ่มแม่พรสิปลูก ปลูกเพิ่มอีก นี่จ้ะกิ่งตอนที่แม่พรซื้อมาเพิ่ม แม่พรสิปลูกเพิ่มอีกสามสิบต้นจ้ะ แปลงนี้แม่พรมีอยู่ ยี่สิบห้าต้นมีหงเป่าสือนำจ้ะ และอีกแปลงที่สองแม่พรก็ปลูกหงเป่าสือ ยี่สิบต้นจ้ะ กิมจู สองต้นแปลงที่สองจ้ะ ปลูกเพิ่มปลูกเสริมนะจ๊ะ มันก็ใส่ขอบขอบที่บริเวณที่ที่ว่างนั่นแหละจ้ะ เนาะ สำหรับคลิปนี้แม่พรก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพรสิได้ไปใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา เบิ่งแม่พรมาติดตามแม่พรเนาะจ้ะ จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ